สี่ผลนิพพานอยากได้ย่านโลกีสี่กุศลเก้า อยากเห็นเจ้าจอมพันอยู่ก็ได้ง่ายอย่าสุทุกข์ยากให้เงินหล่นขาดกระเป๋าเด้อ กลับคืนเมียบ้าน กลับคืนเมียบ้านสนุกนอนในห้องเฮียนซ่านบ้านหลังใหญ่ มีเงินแสนเป็นคู่บ้านมีเงินล้านเป็นคู่บุญเด้อค่ะ การอานิสงส์ของคุณยายเนาะคุณแม่มาจากบ้านหิวของเฮามือนี้มาทำบุญเนาะค่ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นในครอบครัวของคุณแม่ก็ขอให้มีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุขเด้อค่ะ
ไปพี่น้องไปตอนนี้มาอยู่ ภายในด่านพระวิหารนะพี่น้องเห็นปะ
ผู้มากก็ดีบ่มากก็ดีลูกเต้าอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทย
เดี๋ยวไปนะพี่เพิ่นพาไปทำพิธีกันนะพี่น้องเด้อเอามาพี่ก่อนมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
ก็ให้สมสุขสุอยางสุแนวปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นการศึกษาการทำงานหรือว่ากิจวัตรประจำวันก็ขอให้ราบรื่นไปเบิดสุอันกัน
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณพ่อ
ครับ
ค่ะมานั่งก่อนหรือว่าคุณพ่อได้แล้วก็สิก้าวเอาเองได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
นั่งก่อน ว่าสุจิเคเรนเหรอ
ค่ะตามสะดวกตามสบายคุณพ่อเลยจ้ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า ภายในบริเวณนะพี่น้องเด้อภายในบริเวณขององค์พระใหญ่พี่น้อง โอ้ นี่แหละแอดมินบ่มี สู้ยายสู้สู้ยายสู้ สู้ยายสู้ <laughs>
ตั้งแต่น้องเอาอยู่ในบ้านมันดาตั้งแต่น้อง
พาพี่น้อง FC แฟนช่องเดินก่อนเอาย่างก่อน
ตั้งแต่ซอยไว้หน้าอยู่ในคำทองแม่
ตอนนี้พา พี่น้องป้องปลายเดินรอบเด้อพี่น้องเด้อ
ทองบ่ทานได้แก่
ทั้ง 3รอบเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ ก็บ่ตกเศร้าตนเจ้าอยู่สบาย พอ มามันจังใหญ่ไปเปลี่ยนเลียนมัว ได้6-7 เดือนท้องแม่นอนนอนสูงดังกะบุญกาสานจึงแม่น้ำต้องนั่งไปใจไม่หาความ โอ้ยได้ร้อง เป็นคนความขึ้นทั้งเจ้าอยู่สบาย ลูกคำเอ๋ย โอ้ ยได้ยกเกิ่งเพิ่งเขาตุนเจ้าอยู่สบาย พอมา6 เดือน เดือนคุณโดยเทินเว้นหมุน ได้ 6 เดือนท้องแม่นอนเมินสูงดังกะบุงตาซ้อน ถึงเมื่อยามนอนนั้นกายใจแม่ไหวหวั่น ท้องมาอุดมาดันความไม่หนักลงไปใจเจ้าของลง ลงมาใจ
เดินก่อนพ่อนี่กับแม่
แม่ก็ยังอดสาเพื่อบุตรเธอนั้นทนกันบ่อายนอ โอ้ยได้หนอ นี่จะเป็นหายมีลูกอ่อนอุทนหนัก พ่อเจ้านั้นเป็นผู้บอยเพียรพา ช่วยกันขันคำ คอยในน้ำคอยเฝ้าเอาใจเฝ้าเป็นห่วง น้ำของแม่นาอ้วนขอช่วยชวนควรใจนั้น
ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สิอธิษฐานจิตพี่น้อง เพิ่นว่าจังได๋ เอาว่าเถอะแม่
มื้อใดก็บ่ได้อันค่าแรงจากมื้อเฮ็ดงานน่ะ ว่าซั่นผมว่า บาดนี้ผมสิเอาค่าแรงนำอาจารย์เด้ซั่นดอก เอ้ย อยู่ในใจนี่ละว่าซั่น
เพิ่นว่านั่นน่ะ
ครับ อันฟังดีๆ ว่าซั่น เห็ดละโงกสองดอกเด้อ ว่าซั่น
เห็ดละโงกสองดอก
ครับ
พ่อใหญ่ตีไปหยังบ่เนี่ย เอา
ผมก็ว่า 25 26 กันแหละ
โอ้ 25 26 ติ
แม่น
โอ้ เอา บ่ได้เห็นคลิปนี้ก็มันหมานเด้อนี่ หมานตลอดเด้อเนี่ย พ่อใหญ่นี่หมานตลอด หมานตลอด ฮะ
มาต่อเทิบนี่ให้เด้อ สังกะสีห้าแผ่น เสาต้นเดียว
เตี้ย
ข้อยบอกไปซื้อ 51 บ่ไปเลยนะ
แม่นบ่ โอ้ย เอางวดนี้เอาไหมพี่น้อง งวดนี้ฟังดีๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ